สวัสดีครับ สวัสดี FC นะอาร์มเกมมิ่งทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับ ที่ผมเล่นนะครับผม ขั้นแรกให้ทุกคนไปที่ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า REALX นี่ครับ RealxRayCity จากนั้นก็กดเข้าหน้าเว็บไปเลยครับผม แล้วก็ทำการสมัครก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำการสมัครสมาชิกเนี่ยครับ เราก็ใส่อีเมลใส่อะไรของเราไปให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ มันจะมีหัวข้อแรกครับ ให้เราดาวน์โหลดตรง CND Server TH นะครับ ก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดมาเลย ซึ่งของผมมันจะดาวน์โหลดมาแล้วหนูมาอยู่แล้วนะครับผม พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้มานะครับ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็รันนะ รอมันสักครู่นะครับผม รันเพื่อเปิดตัวติดตั้งขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กด yes ไปครับ เดี๋ยวเขาจะจัดการเองนะครับ เราก็เนี่ยเขาจะจัดการให้เราเอง เราก็กดแตกไฟล์ไปได้เลยครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไฟล์นะครับ ตัวเกมนะครับ ที่เขาค่า default มันก็คือจะอยู่ในนี้ครับทุกคน เข้ามาที่ไดรฟ์ C ของเรา แล้วก็ไปที่ Program Files นี่ครับ จะเขียนคำว่า RealxRayCity ตอนแรกทุกคนจะไม่มีไฟล์พวกนี้นะ มันจะเป็นไฟล์ตัว Patcher ตัวนี้ครับพอเข้ามาเสร็จแล้วให้ทุกคนมาตรงตัว Patcher ครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Run Admin อีกทีครับผม พอ Run Admin เสร็จปุ๊บ ก็กด Yes ไปฮะ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้มาฮะ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดเริ่มเกมไม่ได้เลยครับ แค่นี้ทุกคนก็สามารถจะเข้าเกมได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บโหลดไว้ให้นะครับ เพื่อทุกคนจะได้กดเข้าไปแล้วก็ลิงก์ Discord ของเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำวิธีการขอรถจากแอดมินนะครับ ก็คือหมายความว่าแบบให้เราสร้างตัวละครแล้วก็ไปเอารถจากแอดมินนะเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม